เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมา วันนี้ก่อนจะไปเล่นนะครับเราก็มาซ้อมยิงบอทสักหน่อยนะดูดิ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเรามายิงบอทนี่คือมันตายง่ายมากอะแต่ว่าพอไปเล่นจริงนี่คือยิงคนมันยิงแทบไม่ตายอะเฮ้ย แต่บอทนี่คือโดนนิดเดียวมันก็ร่วงละ นี่ ไปวันนี้ก่อนจะไปเล่นครับแล้วมาซ้อมยิงสักหน่อย วันนี้คือยังไม่ได้เล่นเลย นี่ไงเราเอากระบองฟาดไป นี่พอไปเล่นจริงนี่คือจะเอากระบองฟาดนี่คือยากอยู่นะ แต่ละคนนี่คือมีแต่แบบโหดๆเลยครับไปเล่นแบบวางระเบิดเนี่ยไป ไม่โหยไปแล้วก็ไปดีกว่าครับ
เริ่มจับคู่
แล้วก็เหมือนเดิมครับแล้วกดโซโล่เช่นเคยและผมบอกเลยว่าเกมนี้คือเสียเปรียบมากอ่ะกดโซโล่แล้วก็มีเจอทีมด้วยนะ เอาเรื่องว่ะ
คู่สำเร็จ
แต่ก็เจอห้องแล้วนี่เอาจริงนี่คือถ้าเรากดโซโล่นี่คือถ้าเจอแบบคนที่มาโซโล่ด้วยน่าจะดีนะแต่นี่คือบางคนที่มาแบบเป็นตี้5คนเลยและเรานี่คือมาคนเดียว แล้วก็จบเลยครับเจอแบบนี้ นี่มา เมื่อกี้คือผมไปซ้อมยิงบอทมาไม่รู้ว่าที่ไปซ้อมมาเมื่อกี้นี่คือเราจะยิงได้หรือเปล่านี่ยิงบอทนี่คือโคตรง่ายเลยแต่ยิงคนนี่คือไม่ค่อยตายเลย
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
ไป นี่
เปลี่ยนกระสุน
แล้วก็มุมเดิมครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นตรงนี้ก่อนเพราะว่า เผื่อว่ามันจะมีตัวหลุดมานะ เฮ้ยโอ้โหอันนี้คือสไนชัวร์แล้วก็อย่าไปวัดเลยผมโดนแน่เรา M4 เนี่ย นี่ แล้วก็ค่อยๆขยับก่อนนะตอนนี้เนี่ย ตอนนี้คือสีแล้ว ยิ่งน้อยนี่คือว่าน่าจะยิ่งเล่นง่ายเฮ้ย
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่ง โอเคฝั่งนั้นคือเหลือ2ฝั่งเราก็3นะเจอแล้ว
วางระเบิดเรียบร้อยแล้ว
นี
กำลัง่เปลี่ยนกระสุน
แล้วก็ไปหาเลยครับตอนนี้ผมเอาไอ้นี่มาครับเราเอา skill ไอ้นี่เนี่ย
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
ที่มันเห็นรอยเท้าดูดิ และก็เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะสไลด์เลยแล้วก็ไปหายิงมันนะครับ
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
แล้วก็จะเล่นแบบเกมไวนะ ไป เหมือนเดิมครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
รอบนี้ก็มาเล่นตรงนี้ก่อน ถ้ามัน5คนนี่คือเราจะบู๊ไปนี่คือยากว่ะ เราน่าจะโดนแน่นี่มาลองดู เดี๋ยวจะไปไวเลยนะ แล้วก็ฟับ นี่ไม่มีว่ะ ทางนี้มีไหม
เปลี่ยนกระสุน
นี่มีตัวหนึ่ง
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
นี่รอยเท้านะ โอ้โหดูดิอันนี้คือผมโดนลูกซองว่ะเอาเรื่อง ของจริง ฝั่งเรานี่คือเหลือแค่คนเดียวเลยว่ะ
เปลี่ยนกระสุนได้ระเบิดไปแล้ว
และคือเกมไวเกินเฮ้ยอันนี้คือปืนผมว่ะดูดิ มาดูคนอื่นเล่นปืนเรานะ ตอนนี้คือฝั่งเราเหลือ1ฝั่งนั้นคือ3
เปลี่ยนกระสุน
นี่ไงลูกซองเมื่อกี้เลย เฮ้ยแต่เสียงข้างหลังมาแล้ว
ของเราทิ้งลงไปแล้ว
และก็เรียบร้อยไป เดี๋ยวได้มาเสมอครับ 1-1 ถือว่าพอได้เล่นนะ
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
แล้วก็ที่เดิมครับไป
เปลี่ยนกระสุน
นี่ เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าแล้วก็ไปไวเลยดีกว่าเพราะว่า เหมือนกับมันจะมีตัวแถวนี้ นี่มันจะมีตัวที่แบบว่ามันวิ่งช้าอยู่นะตัวเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยดูดินี่ไง เราได้มาแล้ว1โอ้โหดูดิโดนว่ะ ของจริงเมื่อกี้เหมือนกับว่าผมจะเปิดก่อนนะ แล้วก็ร่วงครับ
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
และคือเกมไวเกินตอนนี้คือโดนนำไปละ นี่และที่เราไปซ้อมมาเมื่อกี้นี่คือไม่ได้ใช้งานเลย
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
ว่ะไปใหม่นะ
เปลี่ยนกระสุน
รอบนี้ผมว่า เราไปกลางเลยดีกว่าครับแล้วก็สไลด์ไปเลย เพราะว่าผมเอา skill นี่มาไงตามรอยเท้าเนี่ย แล้วก็ไปยิงได้ง่ายๆมาแล้ว นี่เจอแล้ว และก็นี่ไงได้มาแล้วหนึ่งมีอีกไหม นี่ ไป เฮ้ย
ข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
นี่ไงได้มาแล้วอีกหนึ่ง โอเค ตอนนี้ฝั่งนั้นคือเหลือแค่คนเดียวแล้วก็มีรอยเท้า แล้วก็ไปแล้วจ้า และก็เรียบร้อยมันต้องแบบนี้
ชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
นี่ที่ไปซ้อมมานี่คือถ้ายิงได้แบบนี้ก็ว่ากันง่ายหน่อย เมื่อกี้นี่คือยิงแทบไม่โดนเลย
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
ไปตอนนี้ก็มาเสมอเลยครับ 2-2 แล้วก็ สลับฝั่งแล้ว มาอยู่ฝั่งนี้ต่อนะ ในรอบนี้ผมจะมาดักตรงนี้ครับ นี่ จะมีตัวมาไหม และก็นี่ไงได้มาแล้วหนึ่ง
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เราได้หนึ่งนี่คือเราก็ไปได้
ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนกระสุนแล้ว
นี่ไงหูย อีกหนึ่งนะเฮ้ย โอ้โหและคืออยู่นี่โคตรเนียนผมไม่เห็นตัวว่ะ แต่ก็ ฝั่งเรานี่คือ เหลือ3นะฝั่งนั้นคือ1เราก็ต้องชนะแล้วไหม นี่ โอ้โหโดนว่ะ ตอนนี้คือ 2-1 นะ 2-1 นี่คือผมว่า มันก็อาจจะยิงได้ว่ะมันก็ไม่ได้เยอะเกินไป ถ้าสัก 3-4 ตัวนี่คือค่อยว่าหน่อย มาดูกันครับมาดูว่าพวกเรานี่คือจะยิงได้หรือเปล่า นี่ ตอนนี้คือมา2เลยนะ นี่ มีคนวิ่งนำไปแล้ว ตอนนี้ฝั่งเราก็เป็นฝ่ายกู้ระเบิดนะ เฮ้ย คนนี้เหมือนเจอ
ศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
และก็นี่ไง แล้วก็นำมาแล้ว1นะ ตอนนี้ก็3วินไป
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
จะไปวินที่4แล้ว มาดูกันครับว่า จะชนะแบบง่ายๆหรือเปล่า นี่ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้นี่คือเราดักแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนจุดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะรู้ว่าเราดักตรงไหน นี่ไง ได้มาแล้ว 1แล้วก็ไปไวเลยจ้า
เปลี่ยนกระสุน Double kill
และก็เรียบร้อย เอ้ย อีกคนนึง
Triple kill
นี่ไง โอเคตอนนี้คือได้3คนแล้วไปอย่างนี้คือสไลด์ยาว
เปลี่ยนกระสุน
อีกแค่คนเดียวครับ เจอรอยเท้าแล้ว และก็เรียบร้อยโอ้ยวินนี้คือผมเก็บมา4คนเลย
ทิ้งลงไปแล้ว
มันต้องแบบนี้
ชนะรอบนี้ เราจะชนะทั้งหมด
ไป นี่จังหวะนี้คือเราก็ไล่ล่าเลย วินสุดท้ายแล้ว มาดูกันครับว่าจะโดนหรือเปล่า นี่เราก็ดักต่อนะ นี่ไงได้มาแล้ว1 โอ้ยดูดิ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ตอนที่ผมยิงนี่คือจะมีแบบกระบองฟาดหัวว่ะ มันจะตกลงบนหัวเลยนะ โอ้โหโดน แล้วก็สวยครับ ตอนนี้คือ 3-2 มาดูกันครับว่าฝั่งไหนจะชนะ 3-2 เลยนะ นี่คือปืนเราว่ะ นี่ 2-2 แล้ว โอ้โห ตอนนี้คือแค่คนเดียวเลยว่ะ บอกเลยว่า คนเดียวนี่คือแทบไม่มีหวังเลย ว่ะแล้วก็ น่าจะต้องเล่นอีกวินหนึ่ง ตอนนี้ผมข้ามมา13คนว่ะ ยังได้อยู่นะ
วางระเบิดเรียบร้อยแล้ว
นี่มันมาแล้ว
อย่าเพิ่งหมดหวัง
นี่ไงแล้วก็เรียบร้อย
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
ยังไม่ทันยิงเลยตอนนี้ก็ 4-3 ครับ
ชนะรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
มาดูว่าฝั่งนั้นคือจะตีเสมอได้หรือเปล่า แล้วก็ต้องเอาบ้างเลยนะ ไป
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่ไงแล้วก็มีตัวมานะ เราได้มาหนึ่งแล้วเว้ยอะไรโอ้โห
กำลังเปลี่ยนกระสุน
โอ้โหและก็เรียบร้อยร่วงว่ะเมื่อกี้มีคนปาสโมกมาหรือว่าแฟลชเนี่ย หน้าจอนี่คือขาวเลยนะ
ระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
แต่ก็ฝั่งนั้นคือเหลือ2 ฝั่งเรา 4
พบระเบิดแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่เหลือ1แล้ว และก็เรียบร้อยครับชนะมา เอาเรื่องว่ะเมื่อกี้นี่คือโดนแฟลชนะ จอนี่คือขาวเลย แต่ก็ถือว่าชนะมาครับเมื่อกี้ผมฆ่าไปกี่ตัวเนี่ยเกมนี้ หลายตัวอยู่นะ ดูดิ นี่14ตัว เอาว่ะตอนนี้ปืน M4 ผมนี่คือเลเวล40 กว่านะ ตอนนี้น่าจะ47เลยครับ แล้วก็ ดูดิตอนนี้คือ48เหลือแค่2เลเวลเนี่ย แล้วก็จะเลเวล50ละ นี่ก็ถือว่าตอนนี้มันก็ยิงแรงมากนะครับตอนนี้เนี่ย ไปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเล่นให้ดูสักเกมหนึ่ง นี่ถือว่าพอได้เล่นนะครับไป ไว้เราก็ค่อยมาหาลงเล่นใหม่นะ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนพอไปก่อนละ